ได้เวลาพาควันตาเข้าบ้าน
ไม่เสือจูง
ไปพี่เสือจูงไป
อืมไม่เสือจูง
ไปขนของ ไปเหลาไม้
ทำไมแฟลชถึงไม่ออกคุณผู้ชมนะฮะเกิดอะไรขึ้นมันมืดตึ๊บอย่างนี้เลย
ไม่รู้เหมือนกันไป
ไม่ออกอ่ะไม่เป็นไรก็ถ่ายมืดๆเลยนะปะ
อืมความมืดๆนั่นแหละ
ปะเธอ เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปแล้วไปบ้าน
มา มา เดี๋ยวเหอะค่อยไม่ได้ใจดีนะถ้าช้าก็ฟาดยุกเดียวเลยนะ เร็ว มา เอา มาไปฟาดก่อนดูดิมา ไป เอา ฟาดเลย เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ ได้แล้วแล้วมันมืดแล้ว อะไรนะ <laughs> ไป ไป เดิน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 เมื่อกี้เขาแสดงเฉยๆเขาไม่ได้ว่าแรงหรอกไปไป เอ็งท้องหนักมากเลยหรือไงทำไมเดินช้าเงี้ยฮะ ฮะ ว้าวตรงนี้มีไฟสว่าง ป่ะป่ะป่ะเร็ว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 มืดแล้ว เดินเดินเดิน บุญรอดก็น่ารักนะฮะตามแม่ต้อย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 นะฮะ ไปเร็วเร็ว ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ no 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 ไม่แวะไม่แวะไปไปเดินหน้าเดินหน้า ไง ไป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  เดินเดินเดินห้ามแวะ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  no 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 ยังอีก <laughs> ไม่แวะ
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
เห็นไหมเนี่ยกล้องก็ไม่มีแฟลชเนี่ยอยู่ๆก็แฟลชไม่ติดเนี่ยเร็วๆมันมืดแล้ว
มืดก็มืดแล้ว ไปไปไป
เดินหน้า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 
ไปเร็วเร็วเร็ว
อืม มองไม่เห็นอะไรเลย เอฟ ซี ดูนี่มืดตึ๊บเลย เมื่อกี้ยังสว่างโล่งอยู่เลยนะคลิปที่แล้วอ่ะ เผลอไปแป๊บเดียวเองมืดตึ๊บ มันจะชนที่ตากผ้าเขามาทางนี้มาทางนี้ มันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดินมาเออเห็นไหมเนี่ยที่ตากผ้านะ ยังอยากจะแวะอีกเลย หญ้ามีแต่แห้งๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แวะไม่แวะไปไปไป ยาวไปยาวไปยาวไป ฝากฟ้ายามเย็น เห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ ขึ้นมา อ้าว เจ้าแมวสีดำไปไหนกันมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา โอ้ตรงนี้ก็มีหลอดไฟด้วยคุณผู้ชมนี่นะฮะ ให้ความสว่างตลอดทางเป็นจุดๆนะครับผม ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน หน้าหนาวมันมืดไวอ่ะรู้เปล่า มันจะมาเออระเหยเดินสบายสบายเหมือนหน้าอื่นไม่ได้ เข้าบ้านไป โอ้มีไฟเทคด้วย มีไฟตั้งสี่ดวงเลยโอ้โห แสงสีสวยงามนะฮะ เหมือนเวทีหมอลำเลย ที่นอนก็แห้งแล้วนะฮะ เปลี่ยน เติมแกลบเข้าไปใหม่แล้วนะครับ แม่ครูก็เป็นห่วงกลัวที่นอนเปียกนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ให้งบไป นะซื้อแกลบมานี่นะฮะคุณผู้ชม กองเต็มตรงนี้เลยนะฮะ มันอาจจะดูสลัวสลัวนิดหนึ่งนะฮะ เพราะไม่รู้ว่าเป็นอะไร เปิดแฟลชไม่ติดนะครับ แลบลิ้นแผลบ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 อ้าว เลียให้ลูก อ้าว แม่บุญเหลือเลียอะไรให้ลูกเนี่ย ยามลมหนาว พัดโบกโบย ลมโชยกลิ่น ธรรมชาติ ตอนนี้ก็ นะยังตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะยังไม่ถึงหกโมงเลยนะ เอฟ ซี แต่ว่ามันมืดเหมือนประมาณสักทุ่มครึ่งเนาะนะครับโดยความที่ นะอากาศนะในหน้าหนาวเนาะนะกลางวันมันจะสั้นกว่านะครับ ฝาก เอฟ ซี ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับนะของ นะแต่ละช่องวันนี้ก็อาจจะมีคลิปของพี่หมวยเยอะหน่อยนะฮะบางช่องก็สี่คลิปบางช่องก็ห้าคลิปเนาะ นะพี่หมวยเดินทางมาวังปู่นะให้พวกเราได้รำถวายนะฮะแล้วก็ ทำกับข้าวอร่อยๆให้รับประทานด้วยเนาะนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่หมวยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ